เยอะหรอก
เฮ้ย นี่แกเลิกกับไอ้บอยแล้วเหรอ ฉันเห็นแกเปลี่ยน status อะ
อาทิตย์หนึ่งละ
เฮ้ยแล้วแกทำใจได้ป่าวะ
ก็ นิดหน่อยอ่ะก็ทำได้ฉันก็พยายามอยู่
แกบล็อกมันทุกทางแล้วใช่ป่ะ
บล็อกหมดไม่ว่าจะเป็น IG Facebook Line
ดีแล้วตัดให้ทุกทางเลยจะได้ทำใจได้
ก็ทำใจได้แล้วก็ฉันก็ไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับมันไอ้บอยอ่ะ ว่าแต่ว่า แกเป็นเพื่อนมันในเฟซปะ
เออเป็นทำไมอะ
ขอดูหน่อยดิ ขอดูว่ามันจะตั้ง status เว้าวอนฉันหรือเปล่า
แก ทำใจได้แล้วเหรอ
ขอดูเฉยๆ
แน่นะ
ถึงไม่ได้คบเป็นแฟนก็เป็นเพื่อนที่ดีก็ได้ปะ อยากกินกล้วยบวชชี